ทองอุไรเยอะแยะเลยนะคะ วันนี้อุ้ยทองอุไรเยอะมากก็จะเป็นที่ออกกำลังกายนะคะ ของหมู่บ้านอีกที่หนึ่งนะคะ นิชาก็จะอยู่ห่างประมาณ นิดนึง บ้านจะอยู่ ได้รับอนุญาตให้ออกไปนิชาก็จะไปเยี่ยมเพื่อนบ้านโดยเร็วที่สุดนะคะ ตอนนี้นะคะนิชาก็เอาบรรยากาศตรงนี้นะคะ มาให้ชมมาชมกระท่อมมาชม น้ำนะคะ มาทุกวันนะคะ มาต่อ เดินทาง มาที่นี่นะคะ มาที่นี่นะคะ ก็นี่ค่ะ ก็ตอนนี้ตะวันว่าจะกี่วันก็พยายามที่จะออกมาไลฟ์เพื่อไม่ให้เพื่อนลืมหน้าลืมตานิชา แล้วก็เพื่อให้กราฟต่างๆนะคะ ของนิชาดีขึ้นนะคะ ถ้าได้ออกไปแล้วก็ กดคอมเมนต์กดไลค์นะคะ สวัสดีค่ะ หนึ่งท่านที่แวะเวียนมาเยี่ยมทักทายกันได้นะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะนะคะ อากาศร้อนด้วย บรรยากาศบ้านเรานะคะน่าจะเขาอาจจะพักก็ได้เพราะเขาออกหลายวันแล้วเนาะนี่ค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ที่บ้านนิชา ก็สวยงามตามท้องเรื่องเนาะนิชาก็พามาออกกำลังกายนะคะ แล้วก็ ถ่ายไปใกล้ไม่ได้นะคะ มันลงไปใกล้ไม่ได้นะคะ เพราะว่ามันมีน้ำนะคะ มันมีน้ำค่อนข้างอยู่ในช่วงถึงสามเมตรสี่เมตรเลยนะคะ มันก็ของมะละยอดก็กินได้นะคะ กินกับป่นกับลาบ เสียงนกเสียงนก เสียงนกแรงมาก แล้วก็นี่ก็เป็นเมื่อวานก็ให้ดูไลฟ์สดที่นี่แล้วก็มาออกกำลังกายที่นี่นะคะ ขอบพระคุณมากๆ ขอบพระคุณสำหรับกำลังใจนะคะ นี่ค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ก็จะประมาณนี้นิชาก็นะคะ มาให้กำลังใจกันได้เนาะค่ะเนาะนิชาก็บรรยากาศอย่างนี้มาให้ชมทุกเช้าละค่ะ เพราะว่านิชาก็มาออกกำลังกายเป็นประจำนะคะ แต่วันนี้ก็คือมาออกสายหน่อยนะคะ ตื่นเช้าอยู่นะนะคะนิชาก็เดินไปก่อนนะคะ เดินไปนะคะ เดินไปนะคะ ใครผ่านไปผ่านมาก็แวะเวียนมาเยี่ยมนิชาได้เลยนะคะ แวะเวียนมาเยี่ยมนิชาแล้วก็มาส่งใจให้กับนิชาใครผ่านไปผ่านมามาเยี่ยมได้นะคะ มาทักทายกันได้นะคะ มาคุยกันค่ะ มาคุยกันนะคะ นี่ท้องฟ้าประมาณนี้เลยนะคะ ช่วงนี้ก็มีอะไรก็มาพูดคุยมาทักทายกันได้นะคะ นิชาก็จะอยู่ประมาณนี้นะคะ ก็ตอนเช้าๆก็จะเจอนิชาได้ในช่วงนี้นะคะ ประมาณตั้งแต่ กำลังใจพลังบวกส่งกำลังใจดีๆให้กับเพื่อนๆนะคะ ขอให้เพื่อนๆมีความโชคดีมีความสุขในทุกย่างก้าวนับตั้งแต่วินาทีนี้เลยนะคะ ที่นี่บ้านดอนใหญ่นะคะอำเภอวังหินจังหวัดศรีสะเกษนะคะ ก็มาพูดคุยมาทักทายกันได้นะคะ มาส่งกำลังใจกันได้นะคะ วันนี้นิชาก็ ก็เหลือแต่ในในเพจนะคะ ในเพจนะคะแต่ว่าตอนเข้ามาเยี่ยมแล้วก็มาทักทายนะคะมาแวะเวียนขอบพระคุณมากๆนะคะ ที่มาส่งกำลังใจเนาะค่ะเนาะชาก็ ต้องการกำลังใจอย่างมากนะคะ <laughs> เธอก็คือก็เลยไลฟ์อย่างเดียวนะคะก็เลยไลฟ์อย่างเดียวนะคะช่วงนี้ก็ใครผ่านไปผ่านมาก็แวะเวียนมาเยี่ยมกันได้นะคะเพราะว่านิชาก็เป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนนะคะ ก็จะประมาณนี้ นิชาก็เดินไปเรื่อยๆนะคะเดินไป ก็คือก็เลยไลฟ์อย่างเดียวนะคะก็เลยไลฟ์อย่างเดียวนะคะช่วงนี้ก็ใครผ่านไปผ่านมาก็แวะเวียนมาเยี่ยมกันได้นะคะเพราะว่านิชาก็เป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนนะคะนะคะ สวยๆทั้งนั้นเลยนะคะนิชาจะเอามาให้ชม บางทีเราก็ต้อง นี่ก็เป็นอีกมุมหนึ่งก็เดินกันต่อไปเนาะ นิชาก็เดินต่อไปนะคะตอนนี้ก็เดิน เดินไปเรื่อยๆนะคะนิชาจะหยุดเป็นพักๆเพื่อให้ได้ดูมุมชมทุ่งข้าวนะคะวันนี้จะพาไปชมทุ่งข้าวเนาะ ไปชมทุ่งข้าวไป เดินชมทุ่งข้าวทุ่งอะไรนะคะ วันนี้เดี๋ยวพาไปสวยงามมากๆเลยตอนนี้มุมนี้กำลังเกิดนะคะตอนนี้อยู่สระน้ำหนองไฮนะคะสระประจำหมู่บ้านนะคะตรงนี้นี่ค่ะ ดูนะคะดูนะคะ เห็นไหมคะทองอุไรสวยไปทำกิจกรรม อ่ากับทางหมู่บ้านแล้วก็ออกมาก็เลยสายหน่อย นะคะบรรยากาศดีดี เวลาที่ อ่าต้นมะพร้าวนะคะ มีแสงตกกระทบแล้วก็มี มะพร้าวด้วยนะคะการเดินหนนี้จะไม่จะไปไหนไม่ได้เลย <laughs> มีอยู่คนเดียว <laughs> วันนี้ตื่นตั้งแต่ตี ตีสามแล้วก็ดีๆคิดสิ่งใดก็ขอให้ได้ดังใจทุกอย่างผ่านพ้นเรื่องแย่ๆแล้วก็ชนะทุกสิ่งที่ไม่ดีนะคะนะคะนิชาเป็นกำลังใจให้เป็นพลังบวกให้ทุกวันเช้าเที่ยงเย็นนะคะนิชาไม่รู้ว่าจะ อีกนานเท่าไหร่ด้วยนะคะตอนนี้ก็คือ รออย่างเดียวมีแต่รอนะคะก็ขออภัยจะไลฟ์สดรอเพื่อ ก็จะประมาณนี้ ก็อยากให้ชมวิวสวยๆแล้วก็ เสียงธรรมชาติก็เลยเงียบไป อากาศร้อนด้วย บรรยากาศบ้านเรานะคะ <coughs> เธอได้ไปปั่นไหมเธอได้ไปปั่นไหม สู้ๆสู้ๆธีรพงษ์สู้ๆเธอขออภัยนะคะขออภัยจริงๆนะคะ ไม่ค่อยสบายนะคะไม่ค่อยสบายแล้วก็แต่ก็ยังอยากที่จะมาออกแล้วก็มาพบ ทุกๆคนนะคะเพื่อเพิ่มแล้วก็เราเน้นที่วิวอย่างเดียวนะคะ ต้นมะพร้าวนะคะชอบมากค่ะ <coughs> นะคะ นะคะ นกเกาะอยู่บนกิ่งไม้แต่อยู่สูงมากๆนะคะ ขอบพระคุณนะคะสำหรับกำลังใจแล้วก็การมาก็ ดูกล้วยไม้แล้วก็เดินต่อไปนะคะเพราะว่าดิชาก็จะพาเดินนะคะพาเดิน เดินไปชมบรรยากาศนะคะเดินค่ะนี่ก็เป็น อ่ะขิงค่ะขิงขิง ขิงนะคะเดี๋ยวก็พาไปชม พาไปชมต่างๆนะคะพาไปชมต่างๆนี่ค่ะนะคะเพราะว่าเคยหยุดแล้วมันจะแย่ <coughs> มุมนี้ก็เหมือนเดิม มุมนี้ก็คือเดี๋ยวนะคะดิชาจะให้ดูนะคะ นี่ดอกทองอุไรแล้วก็มีอะไรนะ เขาเรียกอะไรอ่ะผึ้ง ผึ้งหรือต่อ มะระนะคะมะระ มะระเล็กอะค่ะมะระขี้นกที่เราอ่ามะระที่เราเอาไปกินกับ ก้อยกับป่นอะไรประมาณนั้นนะคะอันนี้เป็นมะระนะคะมะระ นี่เป็นดอกไม้ที่สวยงามนะคะดิชาขอบพระคุณมากๆนะคะสำหรับการมาทักทายตอนเช้ากันนะคะขอบพระคุณนะคะสำหรับการมาทักทายตอนเช้ากันนะคะขอบพระคุณนะ เดินไปเรื่อยๆเหนื่อยก็พัก เหนื่อยก็พักนะคะ เราไม่เร่งรัดในทุกๆแล้วก็จะส่งพลังใจบวกนะคะเราคิดบวกเราก็จะบวกเราคิดดีเราก็จะดีนะคะทุกสิ่งนะคะเกิดขึ้นได้จากพลังใจที่ดีๆเนาะสิบแปด เราเพิ่งเดินตอน ยังไม่เยอะเราเพิ่งเดิน ก็จะเอาสักห้าสิบ วันนี้บรรยากาศดีนะ นี่เดี๋ยวดูนะ บรรยากาศดีก็ประมาณนี้นี่ ก็นี่แดดออกแล้ว ได้นะคะนิชาก็ เดินอยู่ตรงนี้นะคะเดินอีกสักระยะหนึ่งนะคะก็ ต้องการกำลังใจอยู่นะคะก็ใครผ่านไปผ่านกันได้นะคะนิชาทักทายได้นะคะตอนนี้นะคะตอนนี้นิชาก็ มานะคะมาส่งใจกันนะคะส่งใจกดคอมเมนต์กดไลค์กันได้นะคะนี่นะคะขอบพระคุณมากๆนะคะขอบพระคุณที่แวะเวียนมาเยี่ยมกัน ก็จะเดินอีกสักหน่อยนะคะน่าจะประมาณสองรอบนะคะเพราะว่าแดดแรงมากๆนะคะ สองรอบจะได้ ก็จะประมาณนี้ ก็อยากให้ชมวิวสวยๆแล้วก็ เสียงธรรมชาติก็เลยเงียบไปอ่ะคุยมาพูดคุยมาทักทายกันเนาะมาเอากำลังใจดีๆมาฝากนะคะ <coughs> มาก็แวะเวียนมาเยี่ยมได้นะคะแวะเวียนมาพูดคุยมาทักทายกันได้ มาคุยกันได้นะคะ ทุกๆคน ที่จะไปเยี่ยมใครได้นะคะก็ขออภัยมากๆนะคะเพราะว่าช่วงนี้ก็คือเป็นช่วงที่นิชายังยังไม่ได้รับอนุญาตให้ไปเยี่ยมใครนะคะเขาให้พักเดี๋ยวนะคะนิชาจะให้ดูนะคะ นี่ดอกทองอุไรแล้วก็มีอะไรนะ เขาเรียกอะไรอ่ะผึ้ง ผึ้งหรือต่อ นะคะ มาให้กำลังใจกันได้เนาะค่ะเนาะนิชาก็บรรยากาศอย่างนี้มาให้ชมทุกเช้าละค่ะเพราะว่านิชาก็มาออกกำลังกายเป็นประจำนะคะแต่วันนี้ก็คือมาออกสายหน่อยนะคะตื่นเช้าอยู่นะนะคะทุกมุมทองอุไรมีอยู่หลายมุมเลยทีเดียวนะคะ ที่นี่นะคะทองอุไร สวยงามมากๆ นี่แหละก็บรรยากาศดีอยู่นะ ถือว่าอากาศดีเนาะปั่นจักรยานก็คงไม่เหนื่อยแหละนี่ อันนี้เป็นฝั่ง ทุ่งหญ้านี่มีเป็นบรรยากาศนะคะบรรยากาศอีกมุมหนึ่งนะคะที่นิชาเอามาให้ดูนะคะก็อยากจะให้ทุกคนเห็นนะคะมุมสวยๆงามๆนะคะมุมสวยๆงามๆของเรานะคะดีนะคะคุณยายนวลนิชามาออกกำลังกายแล้วก็เอาวิวมาให้ชมด้วยนะคะก็ถือว่าไลฟ์ไปด้วยเอาวิวมาให้ชมด้วยนะคะเดี๋ยวนิชาจะอันนิชาก็ขอบพระคุณมากๆนะคะเพราะว่าทุกกำลังใจก็คือแรงสนับสนุนให้เราก้าวเดินต่อไปได้นะคะเนาะนี่นะคะนิชาก็เอาบรรยากาศตรงนี้มาให้ชมนะคะเราไม่เน้นที่หน้าตาเราชาแต่นิชายังไม่สามารถกลับคืนไปตอบแทนได้ก็ยังไม่รู้ว่าเมื่อไหร่ด้วยนะคะตรงนี้นะคะเพราะเขาไม่ได้อนุญาตให้เราใช้มือในการทำงานนะคะช่วงนี้ได้นะคะนิชาก็ เดินอยู่ตรงนี้นะคะเดินอีกสักระยะหนึ่งนะคะก็ ต้องการกำลังใจอยู่นะคะก็ใครผ่านไปผ่านเดี๋ยววันนี้ก็คือว่าเพื่อนๆก็คงที่จะลงไปทำธุระกันหมดแล้วนะคะก็ไม่เป็น